ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และคลิปนี้ก็คือ แนะนำหนังน่าดูในเดือนพฤศจิกายน สำหรับหนังเรื่องแรกที่พี่ออมจะแนะนำในเดือนนี้นะคะ ก็คือหนังที่ชื่อว่า Death Note Light Up the New World
地上に落とされたろくさつのノート。さんにんの男が動き出す。
面白くなってきた。
もっと面白いもん見せてもらおうじゃねえか。
デスノート。
หนังเรื่องนี้ก็ห่างหายจากภาคแรกไปถึง สิบ ปีนะคะ สำหรับภาคนี้ก็ได้ผู้กำกับชินสุเกะซาโตะ ผู้กำกับ I am a Hero และในภาคนี้เองนะคะ ก็จะมีสมุด Death Note ถึง หก เล่มด้วยกัน พี่ออมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจมากๆ ก็อยากจะแนะนำให้ดูกันค่ะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ ที่พี่ออมอยากจะแนะนำก็คือเรื่อง วีจี กำเนิดกระดานปีศาจ
What's this?
A Ouija board for work. Spirit, can you hear me?
Yes, we can.
Who are you talking to?
What?
It's just a game.
หนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะน่าจับตามองนะคะ ถึงแม้ว่าภาคแรกจะไม่ประสบความสำเร็จเอาซะเลยนะคะ แต่ว่าภาคนี้ได้ไมค์ เฟลนาแกน ซึ่งเขาก็มีผลงานนะคะ อย่าง Absentia Oculus แล้วก็หนังเรื่อง Hush รวมไปถึง Before I Wake ด้วย เท่าที่พี่ออมดูผลงานที่ผ่านๆมาของเขานะคะ เท่าที่พี่ออมจำได้เนี่ย คิดว่าหนังที่พี่ออมชอบมากที่สุดก็คือ Oculus นะคะ มันก็จะเน้นกับความกดดันได้ดี อันนี้ก็น่าสนใจว่าภาคนี้ผู้กำกับจะนำทิศทางหนังไปในมุมไหน และส่วนตัวที่พี่ออมเป็นคนชอบหนังสยองขวัญอยู่แล้วนะคะ พี่ออมก็เลยอยากจะแนะนำให้ดูหนังเรื่องนี้กันค่ะ ต่อมาหนังที่พี่ออมอยากจะแนะนำให้ดูนะคะ ก็จะเข้าฉายในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ก็คือหนังที่ชื่อว่า The Inferno
And what's the last thing you can remember?
Was I in some kind of an accident? I can't remember anything. I know why I'm in Florence. There's nine locations. This is the first. Look, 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 it's a clue.
Half the people on Earth will die.
We have less than eight hours. I still have a chance to save the world.
The Inferno นะคะ ก็เป็นภาคต่อของ The Da Vinci Code ในปี สองพันหก นะคะ แล้วก็ต่อจาก Angel and Demons ในปี สองพันเก้า และในปี สองพันสิบหก นี้นะคะ โรเบิร์ต แลงดอนนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งเขาก็พบว่าเขาตื่นมาในโรงพยาบาลในประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งเขานะคะก็มีนิมิตได้เห็นภาพอะไรต่างๆนะมากมาย แล้วก็พบว่าโลกนะคะกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาก็ต้องร่วมมือกับดอกเตอร์เซียนาบรูคส์นะคะ เพื่อที่จะหาทางช่วยโลกนี้เอาไว้ให้ได้ สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครติดตามภาคหนึ่งภาคสองมาแล้วนะ ก็ไม่ควรจะพลาดกับภาคสามนี้ค่ะ หนังเรื่องต่อมาที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเข้าฉายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็คือหนังเรื่อง Fantastic Beasts and Where to Find Them
Mysterious thing, time.
It's getting closer. This is a beast.
Impound that case, Graves.
Please, you don't understand. Nothing in there's dangerous.
So setting a pack of dangerous creatures loose here was just another accident. Is that what you're telling me?
สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่นะคะ แค่เห็นตัวอย่างก็ตื่นเต้นแล้ว เพราะพี่ออมค่อนข้างจะคิดถึงโลกเวทมนต์แห่งแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ setting ของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ที่ประเทศอังกฤษแล้ว แต่ว่าจะมาในประเทศอเมริกา ก็น่าสนใจนะคะ ว่าสังคมเวทมนต์ในประเทศอเมริกาเป็นยังไง หนังเรื่องนี้พี่ออมแนะนำให้ทุกคนไปดูกันค่ะ สำหรับหนังเรื่องต่อมาที่พี่ออมอยากจะแนะนำนะคะ จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก็คือหนังเรื่อง ยี่สิบ ใหม่ ยูเทิร์นไว หัวใจรีเทิร์น
คุณเชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ไหม ฉันเจอมากับตัวเองจริง
ฉันก็ชอบคนดี เอาการเอางาน แล้วก็เอาเก่ง
เป็นสาวนี่มันวุ่นวายจริงๆเลย
หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังรีเมคของเกาหลีใต้นะคะ ที่ชื่อว่า Miss Granny ในเวอร์ชันฉบับเกาหลีเองนะคะ ได้เสียงตอบรับค่อนข้างจะดีพอสมควรนะ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเวอร์ชั่นของไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหนัง ห้า เรื่องที่พี่ออมอยากจะแนะนำกัน คลิปนี้นะคะ ก็ขอสั้นๆสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าพี่ออมไม่ค่อยมีเสียงนะคะ ไม่ค่อยสบายเล็กน้อย แต่จริงๆก็มีหนังอีกหลายเรื่องนะคะ ที่น่าสนใจ อย่างหนังเรื่อง Shut In นะคะ พี่ออมนี่สนใจเพราะว่านาโอมิวัตส์ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือบิลลี่ลิน เรื่องนั้นอังลี่กำกับนะคะ สนใจผู้กำกับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่พี่ออมอยากจะไปดูนะคะ ก็คือหนังที่แสดงโดยกอลกระดอตนะ อันนี้แค่เห็นภาพก็น่าจะเข้าใจได้นะ ว่าทำไมพี่ออมอยากดู โอเคค่ะ ก็คลิปนี้คร่าวๆก็คงเท่านี้นะคะ พี่ออมขอไปพักเสียงก่อน แล้วถ้ายังไงดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ